สวัสดีนะครับ โอ้นี่มันอะไรผมก็เจอตั้งแต่แรกเลยคลิปผมหาย แล้วผมก็จะมาโยนโยนเลยนะ โยนเลยคลิป ครั้งแรก เฮ้ย เก็บของเขาเก็บของเก็บ โอ้ this เอ้าหายอ่ะ โอเค ต้องโดนต้องโยนบนบก ตกน้ำไม่ได้นะไม่อยากขุดที่ต้องมีน้ำอ่ะ โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยสองอันเลย เฮ้ยโอเค เฮ้ยเอาเอาเอา ไม่นะ อยู่ตรงนู้น ดิ่งลงไปเลย ไม่ไม่ไม่ขุดดิ่งดีกว่า ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็อาจจะหยุดเยอะหน่อยเพราะว่า บางทีก็มีคนมานะ ผมก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะ อันนี้ผมผมก็ได้อยู่คนเดียวแหละ ตอนนี้ผมผมไม่ได้อยู่คนเดียว โอเคขุดขุด บางทีผมผมก็อาจจะขุดดิ่งลงไปเลยนะ โอ้เดี๋ยวผมก็จะทำงานขึ้นใหม่ โอเค ลงไป ถ้าไม่เห็นก็ขออภัยด้วยครับเสียง คลิปนี้ก็จะเสียงค่อยหน่อยก็เปิดก็ ก็กรุณาเปิดเสียงให้ดังหน่อยนะครับ ของ เปิดให้โคตรของโคตรของโคตรของโคตรดังเลย อืม เย็ดโดเจอทาน เจอทานก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าเรายังไม่มีท็อตเลย โอเค